สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะยกปุ้งกีขึ้นรถแล้วนะครับ โดยอาจารย์หมางครับ โอ้ รถโฟกลิฟต์มีปุ้งกีด้วย
เก็บนักงานมามือแน่ตู้โจหมอ
<laughs>
ได้เบ้เลยนี่
โอ้ หนักมากครับเหียบยกไม่ขึ้นครับ ต้องใช้โฟกลิฟต์ครับโฟกลิฟต์นี่
ตายทำเบรก
เฮียบมันเล็กครับ ต้องเอาโฟกลิฟต์ครับตัวนี้ ยกสามตันได้เลย ไหนช่าง ใส่แผ่นคลาสทำไมช้าแท้
ไม่ได้เรียน
อ่าเดี๋ยว จะยกขึ้นรถไปปราสาทแล้วครับรอเสียโอ๊ต เสียโอ๊ตเมื่อไรจะไปเอารถมาเนาะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว พอ อ่ะหมางเอียงไปนู้นหน่อย หมางเอียงไปนู้น พอพอ เองเข้าไปใกล้มันก็ติดรถดิ เออนั่นแหละ อ่าวาง วางวางวาง แจ๋ว งั้นแหละ โอเคถอยมา
เดี๋ยวสไลด์
อ๋อ อ๋อกี่กี่จองกันตก โอ้ลุงพรลุงพรเป็นผู้บริหารครับบริหารทีมครับ
ได้เวลายาแล้ว
<laughs> ได้เวลากินยาแล้วครับ อ่ะลุงพรขึ้นไปกำกับการแสดงแล้วครับ โอ้เจ๊ก้อนเจ้าปัง ท้ายให้ เปิ้งฝาคางเลย
เลือดว่าไม่รถกินอะไร
เอา
เลือดไหม
เอ้
เบรกน้องจริงครับ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ อ่ะพร้อมจะออกเดินทางแล้วครับท่านผู้ชม ย่าพี่บล็อกไปด้วยนะ เอาแวะส่งพี่บล็อกที่โรงเรียนด้วยครับ
ตอนนี้กระสังฝนตกครับ
อ่า
ตอนนี้คนใช้ก็มีตลาดน้ำแล้ว
อืมแล้วก็สังไอ้แล้วกันทรารมอ่ะ
โอ้มีเรื่องเจริญ
<laughs> ฝนไม่ตกครับกันทรารมเนี่ยโอ้
นะคือกำลังจะมากำลังจะโดน
อ่ะ
นี่กำลังจะโดน
เดี๋ยวเราจะออกไปกันครับ ปลายทางอำเภอปราสาท เจ๊ขยับกระจกออกข้างอีกดิ มันแคบดูไปมันแคบ ดันออกข้างเงิน อิน โอเคครับท่านผู้ชมอ่าเดินทางครับ
ฝนกำลังจะมาแล้ว
ฝนกำลังจะมาแล้ว
เราจะไปเอาฝนมานะ
มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวให้ลุงพรไปกำกับหน่อย เดี๋ยวถอยก่อน อ่าถึงแล้วครับสวัสดีเจียง
โอ้ทำไม
<laughs>
ลองเท่นะ
อ่า โอ้ ดูครับฟ้าฝน สายฝนเมื่อคืนครับ โอ้นี่ท่านผู้ชม เจอรุ่นคุณปู่ครับ
รีบมาเด้อ
เดี๋ยวช่างจะเอาลงครับ โอ้สู้มาดะมูนะ
ตอนนี้ว่ารุ่นเดือนรอบ
โอ้ได้เจ้งวนละ เจียงเมียนโซ่
กินรู้ไม่ได้กินกัน
โอ้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูรุ่นคุณปู่ครับโอ้โห
จ้ะ บ้าก็แคทก่อน
<laughs> อ๋อไม่ไปเลิกเลย อ๋อ <laughs> อ่ามาเจอรุ่นคุณปูนะครับท่านผู้ชมรถวัด โอ้ โอ้เครื่องดูครับ
เอานะครับ
<laughs> มันไปของมันเองอ่ะ
ไปของมันเอง
<laughs> โอ้ ไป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  เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูเครื่องแล้วครับ มันจะมืดหน่อยครับ ท้องฟ้านี่มืดไปหมดเลยครับ ช่างมีสลิงไหม ไม่มีสลิง
ยกเลยครับ หลายรอบสองรอบจะอยู่แล้วอ่ะขึ้นไปผูกเลย เด็กขึ้นไปผูกเลย
มาเดี๋ยวจะพูดเอง
สองรอบ
อ๋อคันนี้เชื่อมแล้วใช่ไหม
นะ
เชื่อมกับน้องใช่ไหมล่ะ เชื่อมแล้ว
เยี่ยมแล้ว
รอควานโอ้
รอ รอฟ้าอย่างเดียว
อ๋อรอควานอย่างเดียว
ดูดู ไปสองรอบทีเดียวเลย ครับรอบเนี้ยแบบ
สามเลยสามรอบเลย
สามสี่รอบก็ได้
อ่าสี่รอบเลยเดี๋ยวขาด
เอาเลย
<laughs> มันหนัก
หักขาด แค่ เอาสี่รอบนั่นแหละ เออ
ตำรวจกันเลย รถเวลาตำรวจกันเลย
อู่ช่างยาวครับมาอู่ช่างยาว
มันจะลงของมันเอง
อ่ามันจะลงของมันเอง <laughs> โอ้สองร้อยครับ สองร้อยรุ่นคุณปู่ครับ
ไอ้ทอดทดสอบ
<laughs> รถของวัดครับอ่านี่ช่างยาวครับ
ตั้งแก่แล้วครับ
<laughs>
ปีนี้ห้าสิบปีหน้าก็ห้า
โอ้ โอ้ ยังไม่แก่ โอ้ โอ้ยเสียงเครื่องนี่เหมือนสูบซิ่งเลยครับ
สอนด้วยกันเลยสอนด้วยกันเลยใช่ใช่
สองสามนะพี่
สองสองเลย สองเดียวมันลุก
พี่ลองลองดูดิ
ลบลบลบครับกลัวมันขาด เพราะมันหนักมากครับตอนนี้
ขนาดนี้ไม่ผ่านแล้วมั้ง ขนาดนี้ไม่ผ่านแล้ว
อ่ะสวิงสวิง อ่า
แล้วตอนเย็นเราก็ลงเข้าไปข้างใน
เอาเอารถออกครับ
เทรถออกหน่อยจะให้พี่พรเอารถออกครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อย ของมันหนัก อันตราย <laughs> โอ้มาเจอรุ่นคุณปูนี่เสียงเครื่องเหมือนสูบสูบซิ่งเลย เสียงราวๆ วี แปด ครับสูบซิ่ง <laughs> ปอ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  อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู เครื่องหน่อยครับ โอ้เครื่องอิสุครับ โอ้ โอ้ แอร์อย่างใหญ่เลยครับ โอ้นี่ มอเตอร์สวิงลูกเบลอเลยครับ อ๋อ นี่วิว เสียง เสียงโบครับปิ้ว อ่าเจ้าคุณปูครับ
ผมเอากลับขึ้นไปป่ะพี่
โอ้ไม่ต้องครับ
ลุงแถม
<laughs> ลุงแถม
ทีนี้ทำใหม่
แถมปัจจัยดีกว่ามั้ง ครับนี่กำลังทำอยู่ครับพี่
<laughs> นี่ครับโอ้กำลังทำอยู่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเอาสลักมาให้ผม
คือวัดโลสลัก มีสลักมั้ยน่ะสลักเอามาไหม
สลักไม่ได้เอามาดิ
อ้าว
ไม่เดี๋ยวค่อยไปเอามาให้ก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาถูก
ได้แต่บอกถามไปแล้วนะ
ครับ
อืมลืม
เอาเอาเอา
ตอนนี้กำลังอันนั้นอยู่
เอาเวอร์เนียมาจับ
อืม
ยังไม่เชื่อใจช่างไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะ <laughs> ต้องจับเอง เวอร์เนียเวอร์เนีย
ฮะ
ไอตัววัดน่ะ นั่นแหละนั่นแหละ ช่างต้องจับเองถึงจะรู้ เข้าใจไหมช่าง
ยังต้องเสียบด้วย
ช่างกลึงต้องสเตียบ
อืม
จับเอง
จับเองต้องทำเอง ว่ารู้เข้ามาเป็นร้านไหนครับ
ไม่ไม่ตัวนี้เอามา
เจ็ดสิบ
แปลงเฉยๆครับเจ็ดสิบ
นะครับ
ตัวนี้เป็นตัวคีบ
เดี๋ยวนายช่างจะดัดแปลงให้ครับจัดไป
อันนี้ช่างเอา เอาที่สามสิบเอ็ดเซนครึ่งนะ
สามสิบเอ็ดเซนครึ่ง
ระยะ
เอาเอาไม่ใช่เอาสามสิบเอ็ดเซน เออสามสิบเอ็ดเซน
ครับสามสิบเอ็ดเซนครึ่ง
เข้าใจเพราะว่ามันจะไปใส่แมคโครแมคโครมันจะสามสิบสอง
เอาระยะ ครับ
ใช่ไหม
แล้วใส่แผ่นชิม
เอา เอา
อืมใส่แผ่นพิมพ์
ไม่ของผมร้อยหกสิบไงมันจะไม่ไม่เหมือนคนเจ้าอื่น
อืม
อ่าตัวนี้มันสองร้อย
แล้วผมเอาเท่าไหร่
ผมเอา
สามสิบเอ็ดเซนครึ่ง
สามสิบเอ็ดเซนขึ้นครับจดไว้เลย
ตอนนี้ตอนนี้มันสามสอง
เอาเอาเอากระดาษมาจด
อ่าจดไว้เลยจดสเปคไว้เลย
จดสเปคไว้เลยสามสิบเอ็ดเซนครึ่งแล้วพวกเนี้ย
ครับ
กาไก่
เหมือนกันเท่ากันเท่ากัน
อันนี้ก็เอารูให้ตรงตัวนี้เลยก็ได้
อันนี้เข้าใจมันมันต้องตรงเพราะว่ามันใส่น็อตไม่ได้
ครับ ครับ โอเคครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะออกเจาะออกแล้วควาน
อ่าใช่
แล้วตะลุตะลุน่ะ
ตันลุกอ่ะเดี๋ยวช่างจะตันลุก ถ้าพูดเขมรกลอกเขมร
อ่าขวานก็เอารูเดิมนี่แหละเนาะ
รู้เดิมไซส์เดิม
ครับโอเค
เจาะ
เดี๋ยว
ไม่พอดีมีแมคโครของหลวงพ่อได้บุญด้วย
ง่ายๆเอานี่
นี่หลวงพ่อก็ได้บุญนะเอาของโยมลง
<laughs>
หลวงพ่อก็ได้บุญเอาของโยมลง
โอ้ ครับของโยมลง ว่าจะให้ไปนอกสถานที่หน่อยประมาณกี่วันครับนี่
ฮะ
กี่วันได้
ก็
พรุ่งนี้ได้ไหม
ทุกวัน ไม่ ผมผมจะคว้านตัวนั้นแต่จะให้น้องมาเจาะตัวนี้พอผมคว้านตัวนั้นเสร็จผมก็มาลงตัวนี้
อ๋อ อ๋อ โอ้ครับ
อะ ทำไม่เจอเหรอ
จะปัดออกจะปัดออกไปตลาด
อืม
สามสิบเอ็ดเซนครึ่ง
ครับผม
จำไว้
อ่ะ
จดจดไว้ตรงนี้เลย
ไม่งั้นก็โทรหาผมก็ได้
เนี่ยจดไว้ในสมอง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดไว้เลย
ครับ
ครับ
เอาช็อกเอาช็อกเอาช็อกในกระเป๋าพี่มาจดไว้ตรงเนี้ย
ตรงกว้างนะ
ครับใช่
ความกว้างสามสิบเอ็ดเซนครึ่งเพราะเขาต้องใส่แผ่นชิม หน้านี้ต้องปาดด้วย
ใช่ครับ
หน้านี้ต้องปาด
ต้องปาดครับ
หน้านี้ต้องปาดให้เสมอ
ครับได้เสมอ ให้มันได้สามสิบเอ็ดเซนครึ่งครับ
ครับ ผมตีไปเจ็ดพัน
อ๋อครับอ่ะเจ็ดพันครับผมโอเคครับ
เอาแค่นั้นแหละ พอแล้วไม่ต้องไปอะไรมากมาย เจ็ดพันลวดเชื่อมซื้อเองนะ ลวดเชื่อมซื้อเองนะ
สามสิบเอ็ดจุดห้าใช่ไหมครับ
สามสิบเอ็ดจุดห้า
ตอนนี้สามสิบเอ็ดจุดห้าแล้ว
ใช่ เออสามเอ็ดจุดห้าเซนครับ
ครับ
เขียนว่าเซนด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวจะลงแล้วก็ลืม อันนี้ก็ต้องตรงกันมันต้องสเปคมันตรงกัน
เจ็ดพัน
ข้างล่างจะบนก็เท่ากันไม่ใช่
ผมตีไปเจ็ดพันนะครับ เอาแค่นั้นแหละครับรถเชื่อมซื้อเองครับ
<laughs>
ครับไอ้เจ็ดพันนี้รถเชื่อมซื้อเองนะ รถเชื่อมซื้อหมดไปประมาณบางทีไป ไอ้คันนี้รถเชื่อมซื้อหมดน่าจะสองสามพันนะนะ ผมไม่ได้รถเชื่อมซื้อเองไงผมไม่เคยเอาเปรียบ
อืม
ตอนไปทำให้ทิศเอ็นก็
อืม
ของ
รถเชื่อมซื้อเอง
ของพี่
วีระครับ
พี่วีระเนาะ
ครับผม
วีระ
พี่
วีระ
เดี๋ยว
รถเชื่อมซื้อเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกด ยูทูบ ดูได้
ครับ
พี่วีระ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ากด ยูทูบ ดูได้ครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วีระครับแต่
เดี๋ยว
<laughs> วีระดั้ม
ลงแต่ยูทูบ
เดี๋ยว
แต่ง
ตลอดเลย
เดี๋ยวจะเห็นเครื่องควานผมแล้วเอาไปออกเลย
อ่า ครับ ได้เลย
ติดตามยังครับ
เดี๋ยวจะจัดการให้
อื ม
โอเค
ไออันนี้เอามาตอนไหนสลับ
โอ้สลักมันลืม
มันมันมันต้องเข้ากรอบมันเลย
ครับผม
กี่กี่วันได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เหรออันนี้แล้วรถรีบไหม
รีบ
ผมถามว่ารีบ
รีบครับ
รีบผมต้องเร่งถึงสองพันหลวงพ่อก็รีบผมก็รีบเพราะว่า
อืม อ่าเดี๋ยวเอามาให้
อ่ะเดี๋ยวเอามาให้
ไม่ไม่แน่หลวงพ่ออาจจะใจเย็นกว่าโยม
ครับเนาะสลัก อ่า
หลวงพ่อกับโยมพอๆกัน
โอ้
รู้เออ
หลวงพ่อก็ปัจจุชนเหมือนเรานี่แหละพี่
อันนี้
อ่
อัน
ความ
า
นี้ลวด
ใจร้อนก็มีเหมือนกัน
ไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียน
ลวดเชื่อมอะไรซื้อ
ก็อยากทำงานวัดเขาเหมือนกัน
อันนี้ตี
เอาเอาลวดอะไรเดี๋ยวซื้อมาให้
ตี ไม่ ออกเงินเอง
อ๋อ
ไม่ต้องเดี๋ยวออกเงินเอง ตีเจ็ดพันนี่คือรวมแต่ผมจะออกเงินเอง
รวมอ๋อ ครับผมอ๋อ
ครับแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายมาให้ผมก่อนสามพันไม่ต้องซื้อให้เดี๋ยวผมไปเอาซื้อเองครับ
อืม อ่า เจ็ดพันนี่รวมรวมค่าลวดแล้วเนาะ
รวมค่ารวดเลย
ครับผม โอเค
ถ้าไม่รวมค่ารวดนะมันโหดเกินไป
ลวดไม่ใช่
โหดเกินไปครับ
คุณ
ผมก็ว่าอยู่
ครับเขาจะเรียกว่าไอ้โหดเข้ามาทีเดียว
อ่า
ลวดไม่ใช่ลอดช่อง
เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะบอกหุย
ไอ้ลวดไม่ใช่ลอดช่อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลวดลวดไหม
พี่ เอาเอาตามความจริงนะการทำให้ให้ให้ครบสมบูรณ์แบบเนี่ย
<laughs> อ่า อ่าราคานี้โอเคแล้ว
คืองานเรามันต้อง
ไม่
ครับ
แบบเนียนเนียนมาก
หรอก รู้ไหมว่าทำไมถึงเอาราคานี้
ครับ ครับ
เราคิดราคาบ้านเรา
ครับบ้านเรา
อืมเราหากินไประยะไกล
ครับ ครับ ถ้าเข้าตามบริษัทก็แพงหน่อย
โอ้ ตีไปเจ็ดพันแต่แต่ว่ามานี่ก็เบิกก่อนสามพัน
<laughs> รวมรวมลวดลวดเชื่อมครับอ่า
เบิกสามพันเอาไปใช้จ่ายซื้อเชื่อมโอเคตามนั้นแล้วก็สลักอย่าลืมนะ
โอเคได้เลยครับ อ่าลุงพรไปเอาตังค์มา
สลักลืมไม่ได้นะ
เท่าไหร่เจ็ด
สลักสลักเจ็ดสิบ ความยาว
สี่สิบ
สี่สิบเจ็ด
นะ
ความยาวความยาวสี่สิบแปด
โอเค สี่สี่สิบแปด
อ่าเดี๋ยวมันมีของมันอยู่โอเค
เพราะว่ารวมรวมตรงนี้ด้วย
อืมมันมีของมันแล้วก็
ครับ อ่า
ถ้าเอาสลักมาปุ๊บน็อตเอามาให้ด้วยนะครับ
โอเค
นี่น็อตรู้รู้ไหมว่าเท่าไหร่
น็อตน่าจะกี่หุนอ่ะ
อ่าผมต้องเป็นคนวัดให้
โอ้มันมีน็อตอยู่
อ่าผมต้องเป็นคนวัดให้ น็อตมันก็
ทำทำ
ห้าหุนหกหุน
ทำงานให้วัดก็มีวัดนะครับผม
ครับ
อืม ต้องมีเวอร์เนียร์ครับ
ให้พระ
ทำงานในวัดต้องมีเวอร์เนียร์
ทำงานให้พระต้องมีวัด
ไว้วัด
ถ้าไม่มีวัดก็ ไม่มีที่ทำบุญอ่ะพี่
ไป ไปไปไปเอาเวอร์เนียตัวใหญ่มาที่อยู่หลังตู้เวอร์เนียตัวใหญ่
ฮะ ในในตู้ใหญ่นะ
หลังหลังหลังตู้เสื้อผ้า อยู่อยู่อยู่ข้างบนมันจะมีกล่องไม้ใหญ่ๆขนาดนี้
ยืมของพระไม่ใช่คนได้ไหม
ฮะ ของพระพระก็อารมณ์มารวยกับโยมได้ แลกกัน อีจะเป็นอะไรโส
ของสองร้อยนี่มันมันกี่เส้นล่ะ
ฮะ
เนี่ยตัวเนี้ย
ก็เนี่ยตามเนี่ย
สองร้อยมันน่าจะกว้างกว่าแล้วสองร้อย
อันนี้มัน อันนี้อันนี้มันเละเละ
ของผมมันร้อยหกสิบ
นี่นายช่างกำลังปลุกผีตอนนี้ก็เป็นหมอผี
อ๋อปลุกผี ผมมอผีอยู่
หมอผีอยู่นี่
อืม
อันนี้มันยี่สิบเอ็ดนิ้ว นับเป็นนิ้วก็ได้ยี่สิบเอ็ดคือคือ
แล้วตัวไหน
เราทำไม่ไม่วัดจากตรงนี้ วัดจากตรงนี้มานี่
อืม โอ้มัน
สี่สิบสามเซน
แค่นั้นมันก็ใหญ่กว่าแล้ว
ตัวในมันเหรอตัวในมันก็อยู่อยู่ที่สามสิบห้าเซน
โอ้ อ่าใหญ่กว่า
สามสิบสี่เซน
ตัวนี้สองร้อย
ถ้าของมันตัวนี้สองร้อย
ของผมมันร้อยหกสิบ
อันนี้จะขึ้นกลึงวันนี้แหละ
อืม
ดีนะมาไม่เห็นกลึงถ้าเห็นกลึงแล้วเออโอ้เครื่อง
เนาะ เดี๋ยวเอาสลักมาเดี๋ยวก็เห็น
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
ครับเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ดูครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวได้ดูครับผมไม่ต้องห่วง
อ้าวอ่าเดี๋ยวเราจะกลับไปเอาสลักแล้วครับ
ใช่กลับเอาสลักเอาน็อตมา
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
แล้ว
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกลึงนะครับคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดซับสไครบ์
อันนี้พวกผีนี่ ปุ้งปุ้ง
ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่าสวัสดีครับ